สวัสดีนะครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ กับผมเอก เอส บี Motor วันนี้เรามีรถขุดแมคโครมารีวิวแนะนำให้ชมสำหรับใครที่กำลังหารถขุดแมคโครเอาไปใช้งานหรือเอาไปทำกินนะครับ ตัวนี้เอาไปทำกินหาเงินได้เลย โดยที่ไม่ต้องลงทุนสูง ไม่ต้องลงทุนแพง แต่ทำงานหาเงินได้เป็นหลักแสนหลักล้าน เป็นยังไง เดี๋ยวผมมารีวิวให้ชมกันนะครับ มาดูกันนะครับสำหรับรถขุดยี่ห้อยันม่ารุ่น บี ห้าสิบ คันนี้นะครับ ว่าน่าใช้ไหม เป็นยังไงการใช้งานนะครับ เดี๋ยวผมจะแนะนำทีละส่วนให้ชม เบื้องต้นเลย ตอนนี้ผมติดเครื่องยกแขนให้ดูนะครับ ยกแขนบูมอาร์มตัวขุดนะครับเนี่ยบูมอาร์มเขาให้ดูว่ายังยกใช้งานได้ปกตินะครับ มีบุ้งกีขุด แล้วก็เป็นบูมสไลด์นะครับที่เห็นเดี๋ยวผมให้ดูเนี่ย บูมก็คือตัวแขนขุดของเขาเนี่ยนะครับ เป็นรุ่นสไลด์ได้สามารถ พับได้นะครับ สไลด์ในที่นี่คือสามารถ พับได้ซ้ายขวาโดยที่ตัวรถไม่ต้องหมุนนะครับ ปกติถ้าเกิดเราจะขุดตรงๆเนี่ยเราก็ขุดได้เลย แต่ถ้าเกิดเราจะขุดด้านซ้ายด้านขวา ในที่แคบ ตัวนี้จะได้เปรียบก็คือเขาสามารถสไลด์ที่บูมได้โดยที่ตัวรถไม่ต้องหมุนนะครับ ไม่ต้องหมุนเลยก็คือตัวรถจะอยู่ในลักษณะตรง แต่แขนสามารถมาอยู่ด้านข้างเวลาขุด เขาจะมาอยู่ด้านข้างนี้ได้เลย บุ้งกีทั้งซ้ายและก็ด้านขวานอกตัวรถโดยที่ไม่ต้อง หมุนตัวรถนะครับ เพื่อสะดวกในการทำงานในที่แคบนะครับ จะได้ไม่ติดช่วงท้ายเวลาหมุนตัวไปนะครับ ก็จะได้ไม่ติดท้ายติดกำแพง ติดเสาติดที่แคบๆต่างๆเนี่ยเราสามารถใช้ตัวอาร์มเนี่ย ขุดได้เลย ข้อดีของรุ่นเป็นบูมสไลด์ก็คือสามารถเข้าทำงานในที่แคบได้ และอีกอย่างหนึ่งของรุ่นนี้ก็คือมีใบมีดดันดินนะครับ เหมือนผานนะครับ มันผานรถไถก็คือ ดันดินได้เลย เป็นใบมีด ตัวนี้สภาพยังดีอยู่นะครับ ใบมีดเขา ผมให้ดูทั้งในทั้งนอก ไม่มีรอยหักรอยเชื่อมมานะครับ ใบมีดตัวนี้สามารถดันดินปรับดินได้ไถไถดินได้นะครับ ดันดินได้ เหมือนรถไถเลย แต่ก็อาจจะช้าหน่อยเพราะว่าเขาเป็นแท็ก หาแท็ก ตะขาบนะครับ ช่วงล่างเป็นตะขาบก็คือจะช้าหน่อยไม่เหมือนรถไถที่เป็นล้อยางก็จะเร็ว แต่ตัวเนี้ย จุดประสงค์การใช้งานเขาก็ค่อนข้างอเนกประสงค์อยู่แล้ว ขุดดินกลบดิน ตักดิน ทั่วไปเนี่ยได้นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งของรุ่นนี้ก็คือเป็นท้ายกลมนะครับ ท้ายกลมก็คือท้ายมน ท้ายมนของ บี ห้าสิบ ยันม่าคันนี้ก็คือ ปกติกู้รุ่นก่อนหน้านี้จะเป็นท้ายเหลี่ยม ท้ายเหลี่ยมก็คือจะมี body ยื่นออกมานะครับจากตัวรถมีท้ายค่อนข้างกว้างแล้วก็ใหญ่เป็นตัวถ่วงด้านหลังนะครับ เป็น weight ถ่วงด้านหลัง ตัวรุ่นก่อนหน้านี้ จะมีข้อเสียคือเวลาเราสวิงหมุนในที่แคบเนี่ย เราจะต้องเผื่อระยะให้นอกจากตัวรถนะครับ เพื่อให้รถเนี่ยหมุนตัวได้ แต่ตัวนี้เราสามารถหมุนรอบตัวรถได้เลย โดยที่ตัวรถท้ายรถจะไม่ยื่นออกนอกตัวรถตัว track นะครับ จะอยู่ในตัว track ตลอดเลย เนี่ยจะอยู่ในระยะขอบ track ตลอด หมุนสวิงได้ สามร้อยหกสิบ องศา โดยที่ไม่ยื่นออกนอกตัวรถเลยนะครับ เนี่ยซ้ายขวาเขาอยู่ในระยะตัวรถเขาหมดเลย แล้วก็สามารถมุดเข้าในที่แคบทำงานได้เลยนะครับ สมมุติเราเดินหน้าเข้าไปแล้วเราถอยเราปกติเราจะต้องมีที่ให้หมุนกลับตัวรถนะครับ ตัวนี้ไม่ต้องเลย ตัวนี้สามารถยกบูมขึ้นแล้วก็หมุนกลับได้เลย โดยที่ท้าย ก้นของรถแมคโครเนี่ยไม่ติดนะครับ ถ้าเป็นรุ่นก่อนหน้านี้เป็น บี ห้าสิบ รุ่นท้ายเหลี่ยมจะติดนะครับ ต้องเผื่อระยะเพื่อให้รถสวิงหมุนได้นะครับ ตัวนี้ ไม่ต้องขอให้รถเข้าไปในทำงานที่แคบได้ เราหมุนได้เลย หมุนกลับได้เลย สามร้อยหกสิบ องศา ซ้ายขวา หรือหมุนกลับตัวกลับหลังหันเหมือนปกติ ท่าเดิมเลยก็ได้นะครับ เนี่ยข้อดีของเจ้า บี ห้าสิบ คันนี้นะครับ แล้วก็รุ่นใหม่ๆเขาก็จะเป็นท้ายมนท้ายกลม แบบนี้กันหมดละ ก็คือเป็นรุ่นแรกที่มีท้ายกลมนะครับ แล้วก็ส่วนของเครื่องยนต์ ตัวนี้ผมพาดูเครื่องยนต์ ตัวนี้เครื่องยนต์ไม่มีฝาปิดนะครับ ตัวนี้ฝาปิดเรา ถอดออกแต่สามารถทำใส่ได้นะครับ เป็นฝาปิดเหล็ก เหมือนฝากระโปรงนะครับ ตัวนี้จะเปิดเปิดด้านหลัง ก็จะเห็นส่วนของเครื่องยนต์ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์เดิมของยันม่านะครับ สี่สูบ รหัส สี่ ที เอ็น แปด นะครับ ตัวนี้ สี่ ที เอ็น แปด ถ้าจำไม่ผิด ประมาณนี้เป็นเครื่องเดิมตรงรุ่นนะครับ ตัวนี้ เป็นเครื่องญี่ปุ่น มากับรถเลย แล้วก็อะไหล่ไม่ต้องห่วงนะครับ เครื่องตัวนี้อะไหล่หาง่าย เครื่องตัวนี้ไม่ต้องห่วง มีในยันม่ารถขุดยันม่าเนี่ย หลายรุ่นนะครับ แล้วก็สภาพเครื่องเนี่ยผมพาดูสภาพเครื่องยนต์ ปั๊มไฮดรอลิกนะครับเนี่ยของเขา ปั๊มเดิม เครื่องยนต์เดิม ปั๊มดีเซลเดิมหมด แล้วก็ฝั่งของหม้อน้ำใบพัดอยู่ด้านนี้นะครับ เวลาเราเติมน้ำเราก็มาเติมที่ฝาด้านบนของหม้อน้ำ ตัวนี้ เวลาเราจะเติมน้ำนะครับอ่าแล้วก็ปิด ปิดไว้ นะปิดไว้ได้ อ่า แล้วก็ผมพาดูรอบคัน ท่อไอเสีย จะอยู่ด้านท้ายของตัวรถนะครับ ยื่นเฉียงออกด้านหลัง แล้วก็โอ้มีนี่ที่สำคัญบริษัทนี้ คุ้นๆนะครับเนี่ย ไอ้ส่วนต่อไปเป็นเบาะนะครับเบาะนั่ง ตัวเนี้ยผมบอกก่อนเบาะไม่ใช่เบาะเดิมเบาะเดิมเขาเป็นเบาะเล็กๆสั้นๆนะครับพนักพิงไม่เต็มตัวตัวนี้ผมเอาเบาะใหญ่มาใส่เพื่อให้คนนั่งขับเนี่ยนั่งสบายขึ้นเพราะว่าจะได้เป็นเบาะ พิงหลังแล้วก็พักศีรษะได้นะครับถ้าเป็นปกติจะไม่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 มีพักศีรษะนะครับ จะเป็นเบาะสั้นๆถึงประมาณนี้ แล้วคนขับก็นั่งขับก็จะ นั่งนานๆก็จะปวดหลังเพราะว่าที่พิงหลังไม่มีตัวนี้นั่งยาวๆได้เลยแล้วก็ที่เห็น control ขับแมคโครเป็น control สั้นนะครับ ตัวนี้เป็น control สั้นละ ตัวนี้บังคับติดเร่งเครื่องนะครับนี่ เวลาเราจะเร่งเครื่องเราก็โยกขึ้นเบาเครื่องก็กดลง เร่งเครื่องเบาเครื่องแล้วก็จะมี control ยกใบมีดนะครับยกใบมีดตัวยาวเนี่ยยกใบมีดแล้วก็ เวลาเราสไลด์บูมนะครับสไลด์บูมเวลาเราจะต้องการพับซ้ายขวาก็มาเหยียบที่นี้ มาเหยียบได้แล้วก็บังคับ control ที่นี่ เดินหน้าถอยหลังอยู่ครบ แล้วก็มาดูในส่วนของช่วงล่างนะครับช่วงล่างนี่เป็น track นะครับ เป็น track เหล็ก ความกว้างของตัว track นะครับอยู่ที่สองเมตรพอดีนะครับ ก็คือถ้าพื้นที่เข้าหน้างานกว้างสองเมตรรถก็เข้าไปทำงานได้เลยแล้วก็หมุนรอบตัวขุดได้เลยนะครับโดยที่มีพื้นที่จำกัดรถก็สามารถทำงานได้เพราะว่าอย่างที่บอกบูมเขาสไลด์ได้นะครับแล้วก็บุ้งกี บุ้งกีเนี่ย ระยะขุดของเขาอยู่ที่ความกว้างที่หกสิบเซนนะครับหกสิบเซนบุ้งกีมี ฟันบุ้งกีอยู่ครบนะครับฟันบุ้งกียังอยู่ครบสภาพยังยาวดีอยู่มีแก้มข้างอยู่ครบ ปกตินะครับเอาไปใช้งานได้เลยแล้วก็บุ้งกีไม่รั่วไม่ผุนะครับมีรอยบุบบ้างตามการใช้งานมาเดิมนะครับนิดหน่อย บุบบ้างนะครับแต่ ไม่รั่วตัวนี้ตักน้ำก็ไม่ไหลออกก็จะสภาพยังเดิมๆดีอยู่ ส่วนของ boom arm อย่างที่เห็น boom arm ผมถ่ายให้ดู boom arm แกนไฮดรอลิกนะครับเดี๋ยวผมให้ดูแกนไฮดรอลิกยังใสอยู่นะครับ แกนไฮดรอลิกยังใสๆอยู่ไม่เป็นรอยนะครับ แล้วก็ มีช่องเติมน้ำมัน อยู่นี้เติมน้ำมันช่องเก็บ อุปกรณ์ตัวอัจจระบี อยู่ที่นี้ ครับแล้วก็ตัวนี้สามารถเปิดได้เวลาเราจะเช็คซ่อม service เราก็ถอดน็อตถอดน็อตออกแล้วก็ถอดฝานี่ออกเวลาเราจะเช็คเครื่องเช็ค service นะครับ ฝั่งด้านนี้เป็นช่องระบายอากาศอ่าอันนี้ก็เป็นเกบอกระดับ น้ำมันแล้วก็ชื่อบริษัทคุณคุณอีกแล้วนะครับเนี่ยตัวนี้ body ด้านล่างสีน้ำเงินนะครับตัดกับเหลือง ส่วน track อีกด้านหนึ่งประมาณนี้ เดี๋ยวผมให้ดูส่วนของ sprocket คือคือตัวเฟืองโซ่ ฝั่งนี้จะแหลมหน่อยนะครับ ใช้ได้ก็ใช้ได้อยู่นะครับ แต่ถ้าให้ดีก็แนะนำว่าเปลี่ยนใหม่ก็ไม่กี่ตังค์ สามพัน กว่าบาท เปลี่ยน เฟืองตัวนี้ใหม่ก็ใช้ได้อีกยาวๆเลย สภาพเฟรม ประมาณนี้ โดยรวมของเจ้ารถขุด ยันม่า บี ห้าสิบ ส่วนหลังคาก็จะเป็นหลังคามีโปร่งเพื่อให้แสงลอดลงมาด้านคนขับด้วยนะครับ ตัวนี้โปร่งเป็นห้องเก๋งโปร่งไม่มีเก๋งนะครับ จะมีบางรุ่นบางคันรุ่นนี้ที่มีเก๋งด้วย ก็คือปิดประตูติดแอร์อะไรได้นะครับ บางคนก็เอารุ่นนี้ไปติดเฟรมใส่ใส่เฟรมใส่เสาเหล็กแล้วก็ติดกระจกติดแอร์เพิ่มได้นะครับ ตัวนี้ไม่ผิดสามารถทำติดแอร์ได้กรณีใครอยากทำให้เป็น ตู้แอร์ห้องคนขับเป็นแอร์ก็ได้นะครับ แต่ตัวนี้เดิมๆเขาเป็น body ที่เป็น เก๋งเปิดโล่งนะครับ ก็คือไม่มีแอร์บางคนก็อาจติดพัดลมใบพัด ช่วยได้ ได้ทั้งแบบ โล่งๆอย่างนี้เลย แล้วก็ทำเก๋งติดแอร์เพิ่มเอาทีหลังได้นะครับ แล้วก็เรื่องการทำงานเดี๋ยวผมติดเครื่องทำงานให้ดูเบื้องต้นผมให้ดูรวมสภาพโดยรวมก่อนประมาณนี้ เดี๋ยวถ้าการทำงานยังไงเดี๋ยวรอชมกันนะครับ มาดูในส่วนของการทำงานนะครับ ตอนนี้รถติดเครื่องทำงานให้ดู ระบบยกแขนยกบุ้งกียกอาร์มใช้ได้ครบหมดนะครับ แขนกำบุ้งกียก คว่ำหงายสวิงหมุนรอบทิศทางได้หมดนะครับสามร้อยหกสิบองศาใช้งานได้หมด ตอนนี้ยืดแขนสาธิตยืดแขนเวลาเราขุดนะครับ แล้วก็ใช้ control ขุดที่คนขับ ใช้งานได้ครบปกตินะครับกำบุ้งกีได้สุดนะกำเสร็จแล้วเราก็จะสวิงมาเทดินตักดินมาละ สมมุติว่าเราตักดินมาเราก็สวิงมาอีกด้านหนึ่งก็ตักดินคว่ำหงายได้ปกติอ่าสังเกตเห็นไหมครับ แล้วก็ระบบ การสไลด์แขนสไลด์ arm ใช้งานได้หมดทั้งซ้ายทั้งขวานะครับ แขนใช้งานได้อ่านี่เดินให้ดู ตอนนี้คือเดินเดินหน้าเดินหน้าถอยหลังใบมีดนะค้ำมีแรงนะครับเนี่ยค้ำยกหน้าลอยโดยที่ไม่ได้เร่งเครื่องนะครับ เร่งเครื่องปกติเลย แล้วก็ ไม่โหลดปั๊มไฮดรอลิกไม่โหลดไม่ติดหนักนะครับ ตัวเนี้ยค้ำหน้าค้ำหลังยกลอยเลยนะครับเนี่ยเนี่ยหน้าหลังยกลอยเลย แล้วก็เดินให้ดูเลยเดินเท่ากันไหมเดี๋ยวผมให้ดู ตัวนี้เดินซ้ายขวาเท่ากันนะครับ เดินซ้ายขวา เดินหน้าถอยหลัง เดินเท่ากันนะครับ ไม่มีอาการเดินโหลดข้างใดข้างหนึ่งนะครับ แล้วก็อย่างที่ให้ดูถ้ารถไม่มีแรง เวลาเรายกค้ำเนี่ยเขาจะมีเสียงปั๊มโหลดออกมา เหมือนเสียงหอนนะครับ มันจะอืดขึ้นมา ตัวนี้ไม่มีนะครับ ก็คือยกค้ำก็ขึ้นลอยเลย ก็คือขุดหนักๆได้เลย ถ้าเป็นอาการสภาพประมาณนี้คือสามารถขุดหนักได้ เห็นไหมฮะ เลี้ยวซ้าย เลี้ยวขวาทำงานปกติ สาธิตการทำงานเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาจะมีปัญหาอยู่อย่างหนึ่งก็คือ สภาพเครื่องที่มีอาการสึกจากควันขาวหน่อยนะครับก็จะเป็นอาการจากแหวนหลวมแหวนลูกสูบหลวมหน่อยก็ถ้าให้ดีอยากให้ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็เปลี่ยนแหวนลูกสูบก็ไม่กี่ไม่กี่พันนะครับก็ใช้งานได้เลยเหมือนกันแต่ถ้าไม่ซีเรียสเรื่องมีควันก็อย่างนี้ก็ใช้งานได้ปกตินะครับ ก็สภาพเครื่องก็ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ หกถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมฮะจะมีควันขาวออกมาหน่อย แต่ก็ไม่เยอะนะครับไม่ได้เยอะมากอะไรให้ดูเลยจะได้อ่าจะได้แบบเห็นชัดๆเลยว่าเป็นยังไงดีไม่ดีไหมผมให้ดูชัดๆเลยอ่ะเห็นไหมฮะจะมีควันขาวออกมาหน่อยแต่ก็ถือว่าปริมาณ ไม่มาก มีบ้างแต่ไม่มากนะครับ แต่เรื่องการทำงานเรื่องติดเครื่องอ่ะติดง่ายนะครับรถคันนี้ติดทีเดียวติดได้เลยไม่ได้ต้องลากรอบนานแล้วก็ ปั๊มไฮดรอลิกแรงดีใช้งานครบหมดทุกส่วนจะมีปัญหาอีกอย่างหนึ่งผมบอกก่อนปัญหาก็มีนะครับข้อดีก็มีข้อเสียก็มีสลักบุชก็เริ่มมีอาการสึกบ้างนะครับสึกหลวมบ้าง ใช้งานได้อยู่นะครับแต่ก็มีสึกหลวมบ้างเห็นไหมมีเสียงมีเสียงหน่อย ก็จะมีหลวมบ้างแต่พวกนี้สามารถซ่อม service ได้หมดนะครับไม่ไม่ยาก อาการที่ผมบอกมาเนี่ยซ่อม service ไม่ยากแล้วก็ไม่แพงเป็นการสึกหรอจากการใช้งานทั่วไป สึกหรอจากการใช้งานนะครับไม่ใช่การสึกหรอจากการอ่าไม่ไม่ดูแลรักษาเป็นจากการใช้งานของอายุตัวรถได้เฉยนะครับ ซึ่งก็สามารถเปลี่ยนได้ครับเปลี่ยนสลักเปลี่ยนบูช ใส่แหวนรองได้ มาดูในส่วนของห้องเครื่องนะครับห้องเครื่องยนต์ตอนนี้ผมติดเครื่องอยู่นะครับติดเครื่องสาธิตการทำงานของรถคันนี้ให้ให้ดูให้ดูเลยว่าตอนติดเครื่องเป็นยังไงนะครับตอนนี้ที่เห็นอยู่ก็คือเครื่องติดอยู่นะครับใบพัดเครื่องหมุนอยู่นะครับเสียงเครื่องดังอยู่นะครับเดี๋ยวผมให้ดูเวลาติดเครื่องนะครับ เนี่ยไอเสีย ตัวที่เกวัดนะครับเนี่ยผมให้ดูเลย ให้ดูออกมาเลย ให้ดูนะครับไม่มีไม่มีควันออกมานะครับ ไม่มีควันไม่มีไอดันออกมานะครับ ให้ดูอ่าส่วนของใบพัด แล้วก็ห้องเครื่องนะครับเวลาติด สภาพยังแห้งดีปกตินะครับอันนี้กรองโซล่ากรองดีเซล แล้วก็ไอเสียนะครับเหมือนเดิมดูไอเสียเวลาติดเครื่องตอนนี้ติดเครื่องอยู่ไอเสียไม่มีนะครับไม่มีจะมีเฉพาะตอนเร่งเครื่องนะครับเวลาทำงานหนักๆก็จะมีไอเสียออกมาบ้างแต่ถ้าติดเครื่องปกติอย่างเงี้ยไอเสียไม่ได้มีเยอะอะไรนะครับก็ยังใช้งานได้ปกติอยู่เนี่ยให้ดูตอนติดเครื่องทำงานให้ดู สภาพเครื่องตอนติดตอนติดเครื่องก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าใครอยากดูรถจริงก็มาลองสาธิต test ขับดูดูได้นะครับที่ เอส บี Motor เรา มีสาธิตให้ดูหรือจะขับเองทดสอบเองได้เลยนะครับยินดีให้ชมทุกซอกทุกมุมเลย มาสรุปสำหรับเจ้ารถขุดเล็กแมคโครยันม่ารุ่น บี ห้าสิบ คันนี้นะครับว่าเป็นยังไงน่าใช้ไหมหรือเหมาะสำหรับใครนะครับรถคันนี้เหมาะสำหรับผู้ที่มีเงินลงทุนไม่สูงนะครับไม่ต้องออกรถใช้เงินสูงนะครับไม่ต้องไปดาวหรือจัดไฟแนนซ์ผ่อนถ้าเป็นพวกนี้ก็ต้องมีซื้อรุ่นใหม่ก็มีละเป็นล้านสองล้านนะครับต้องมีละเพื่อไปซื้อบางทีอันนี้ก็ถ้ามีเงินก็จัดเลยครับแต่ถ้าคนไม่มีก็เป็นแบบนี้เอาไปใช้งานได้เหมือนกันครับใช้งานได้เหมือนกันแต่ ราคาก็ย่อมเยาถูกลงมานะครับสำหรับใครที่หาอยู่ผมบอกราคาไปเลยคันนี้ผมเปิดราคาไว้ที่ สองแสนสามหมื่น ห้าพัน บาท สองแสนสามหมื่นห้าพัน บาทนะครับเอาไปใช้งานได้เลยราคาสามารถพูดคุยต่อรองกันได้นะครับตัวนี้ไม่มีปัญหาสำหรับใครที่อยากพูดคุยต่อรองราคากันก็ โทรมาที่ เอส บี Motor ได้เลยนะครับผมทิ้งเบอร์ไว้ใต้วิดีโอแล้วก็อย่าลืมบอกสำหรับใครที่เอาไปใช้งานก็เหมาะสำหรับคนที่ทำในไร่ในสวนเป็นต้นนะครับมีไร่มีสวนส่วนตัวก็เอาไปขุดทำงานเองได้เลยเพราะว่าการทำงานขับง่ายนะครับไม่ได้ขับยากเรียนรู้ไม่ถึงชั่วโมงก็ขับเป็นแล้วแล้วก็เราแนะนำให้เราสามารถสอนแนะนำการขับหรือวิธีเช็คบำรุงรักษารถคันนี้เราแนะนำให้ได้นะครับสามารถสอบถามเราได้เลยขับยังไงซ่อมซ่อมบำรุงรักษา อะไรร้านที่ซ่อมที่ไหนเราแนะนำให้นะครับไม่ต้องห่วงเรามีดูแลหลังการขายให้แล้วก็อย่างเช่นอีกกรณีคนที่ทำผู้รับเหมานะครับทำถนนทำทางขุดท่อระบายน้ำขุดบ่อขุดสระขนาดเล็กก็เอาไปทำงานได้นะครับสระขนาดเล็กหรือขุด ท่อระบายน้ำวางท่อวางร่องน้ำนะครับตัวนี้เอาไปขุดได้เลยเพราะว่าเขามีข้อดีของเขาคือเขามีบูมที่สไลด์สามารถพับแขนโดยที่ไม่ต้องสวิงตัวได้ก็ตัดปัญหาเรื่องเข้าในพื้นที่แคบแล้วก็มีท้ายกลมท้ายมนด้านหลังก็คือเวลาหมุนตัวก็คือไม่ติดด้านท้ายอย่างที่บอกเข้าในที่แคบทำถนนในซอยเข้าในซอยแคบๆอย่างเงี้ยรถเข้าไปได้เลยค่อนข้างกระทัดรัดแล้วก็มีใบมีดดันดินเก็บดินได้นะครับ เราไม่ต้องใช้คนในการดันเก็บดินก็ตัวนี้ไถกลบได้เลยในตัว แล้วก็อีกข้อดีอย่างหนึ่งของเขาก็คือเป็นแท็กตีนตะขาบสามารถลุยโคลนตม ที่เละๆแฉะๆเนี่ยเอาไปได้เลยนะครับไม่ตัดปัญหาเรื่องติดลมติดหนักหรือยางรั่ว ต้องปะยางต้องซ่อมยางตัวนี้ไม่มีนะครับเป็นเหล็กหมดก็ลุยได้ที่ธุรกันดารสมบุกสมบันก็ได้แล้วก็ในเงินราคาที่ลงทุนไม่สูงนะครับเหมาะสำหรับใครเอาไปทำกินผมแบ่งๆให้เอาไปทำกินเพราะว่ามีอีกหลายคันที่ผมใช้อยู่ก็เอาไปใช้ได้เลยนะครับเพราะว่าคันนี้อย่างที่เห็นมีป้ายของผมอยู่ก็เอาไปใช้งานจริงละคันนี้โอเคผ่านทำงานได้เลยแล้วก็เป็นรุ่น ตลาดนะครับ เอาง่ายๆคือเป็นรถท้องตลาดหาใช้เยอะ มีคนใช้เยอะอะไรเยอะ ไม่ต้องห่วงอะไรหาง่ายซ่อมง่าย แล้วก็เป็นรถที่ไม่มีระบบไฟฟ้าจุกจิก ไม่ต้องห่วงเรื่องว่าจะต้องมีกล่อง control คุม แล้วก็ไฟฟ้ารวนมีปัญหาเรื่องไฟฟ้าจอดไม่ทำงานตัวนี้ไม่มีนะครับ ก็คือเสียตรงไหนก็ซ่อมตรงนั้น แล้วก็ไม่ต้องจอด ไม่ต้องจอดแบบทำงานไม่ได้ เสียก็ยังทำงานได้นะครับ ตรงไหนเสียเขาก็ยังทำงานได้ปกติ ไม่ถึงขั้นว่าต้องตัดระบบทำงานไม่ได้ล็อกเหมือนรถเหมือนรถรุ่นใหม่ๆ คือถ้ามีตรงไหนเสียตรงไหนรั่วซึมเนี่ยระบบจะล็อกแล้วก็ไม่ทำงานเลยนะครับ ตัวนี้สามารถทำงานได้เลย ซ่อมง่ายก็เงินไม่แพงสำหรับใครที่หารถราคาไม่ไม่แพงนะครับ เอาไปใช้งานก็มาดูทดลองขับได้นะครับที่ เอส บี Motor ยินดีให้คำแนะนำสอบถาม แล้วก็สอนให้สำหรับใครที่อยากรู้เรื่องเครื่องจักรรถขุดก็มาสอบถามที่ เอส บี Motor ได้นะครับ เรามีแนะนำให้สำหรับทุกท่านที่อยากมีความรู้เรื่องเครื่องจักรเอาไว้ใช้งานก่อสร้างในงานเกษตรต่างๆนะครับสำหรับ เอส บี Motor ก็คงต้องขอกราบลาไปก่อนเพียงเท่านี้ เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าเป็นเครื่องจักรคันไหนรอติดตามชมนะครับ สวัสดีครับ